หลงเหรอ ก็มีนะมีช่วงที่สัญญาณหายไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัด route เองเหรอว่าจะวิ่งไป
ไม่
บริเวณไหนอะไรเงี้ย
ไม่ได้กำหนดเลยก็คือเหมือนวิ่งตามใจชอบแบบ
อืม อืม
หลงไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรก็สนุกดีครับวิ่งแบบไม่ต้องมี plan อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นครั้งแรกที่วิ่งในรอบ2-3ปีที่ต่างประเทศก็แบบโอ๊ยเราฟินมากเลยมีความรู้สึกแบบดีมากแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นใน IG นั่นแหละ
คือทุกครั้งเวลานายไปต่างประเทศนายจะต้องหาทางที่จะไปออกกำลังกายไปวิ่งนายกะนายอยากเก็บ
ใช่
สถิติไว้เหรอว่าไปประเทศไหนได้วิ่งบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆไม่ได้คิดว่าแค่อยากออกไปเสพบรรยากาศที่มันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละเป็นคนเสพติดการวิ่งแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข่าเรากลับมาได้สมบูรณ์หลังจากที่เราเข้ายิมออกกำลังกายทำกายภาพกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ
จริงๆเจ็บคันถึงขนาดไหนคะมันหมอบอกต้องหยุดไปเลยหรือยังไงคะณช่วงนั้น
ใช่ก็ หยุดเล่นกีฬาทุกอย่างเลยแล้วก็ได้แต่ cardio อย่างเดียว
อืม
ก็
แล้วพอกลับมาวิ่งแล้วเข่ามันโอเคขึ้นมามัน
ตอนนี้
ต้อง
100%ยัง
ระหว่างช่วงที่หยุดไปก็คือเราเล่นเสริมหัวเข่าอย่างเงี้ย เสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับก็โชคดีก็มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเข้ายิมแล้วก็ออกกำลังตลอดอย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละ
คือต้องทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเหมือนมันเป็นการรักษาทาง
ใช่ใช่ ใช่เหมือน เราก็ได้ยินพี่ๆเห็นพี่ๆที่เล่นกีฬามาเยอะเนาะเรื่องหัวต่อข้อเข่าอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเริ่มสร้างเริ่มดูแลเขาแล้ว
อ่ะแล้วในส่วนของเตะบอลเราจะกลับมาเตะได้สมบูรณ์ยัง
<laughs> คิดว่าน่าจะโอเคนะยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปลองเตะเลยแต่ว่าอยากกลับมาเตะมากเลย
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับ
ชวนใครล่ะ
<laughs> อ๋อคุณใบเฟิร์นนะคะ
รูปสุดท้ายที่ลงก่อนกลับอะครับ คนคนนั้นนะครับ
<laughs>
อะไรนะเอาใบเฟิร์นเหรอ
จริงๆเคย เออเออ
ใช่
เออ
เคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะ
เออยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่
เออ
อืม เดี๋ยวลองถามเขาดูเลยกันว่าอยากวิ่งไหม
คือเราเห็นเขาไม่ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงคะหรือแบบก็ไม่ได้
<laughs> เขาก็ออกนะเขาอาจจะซุ่มออกเงียบๆก็ได้มั้งเออไม่ก็จริงๆเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละ
อ่า
เออ
อืม อย่างเงียบสิผมก็เขินนะ
เราไม่ได้เงียบก็ให้นายเล่าไงว่าเป็นไงบ้างเอาครั้งทริป
ไม่จริงๆจริงๆจริงๆคือไปด้วยกันหรือว่าอะไรยังไง
ทริปนี้เป็นไงคะ
นี้เป็นไงบ้างทริปนี้เป็นไงบ้างนายสำหรับพักผ่อน
ก็ดีครับผมไป มีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็
อืม อืม
เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย
อืม อืม
อืม
เป็นไงฮะการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้คุยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีอย่างเงี้ยครับอืม
คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นหลังจากที่แบบเอ้ยเริ่มอีก step หนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป
อ่าฮะ
นั่นแหละบางครั้งมันก็ไม่ มันก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเราก็จะไม่รู้จักกันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออ
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
step การพัฒนามันดีขึ้นไหมนะ
ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะ
อืมอืม
ก็ มันก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ย
อ่า
เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรนี้แล้วหรือยังคะ
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกันแต่รู้สึกว่าการที่เรา เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลยก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแต่ก็ สิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยถามกันตลอด
อย่าง อย่างวันที่ลงรูปพร้อมกันอะหลายคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถานะกันว่าเอ้ยใช้คำว่าแฟนแล้วหรือ
อากาศ
เป็นแฟนแล้ว
เปล่าก็เลยแบบนัดกันลงรูปวันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่9อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็เห็นว่าเป็นฤกษ์ดี
เออ
ตามพี่หมอช้าง
เออ
<chuckles> แค่
เป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ จริงๆก็เราลงเป็นวันเขาเรียกอะไรลงไปเป็นแบบเก็บ memory ของเราอะแหละเราก็รู้สึกว่า Instagram ของเรามันไม่ใช่แค่เปิดเป็น Public อย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเราเราก็อยาก กลับมาดูแล้วก็เออคิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างงี้บ้างเงี้ยแล้วก็ เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยตอนแรก <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดี
เป็นไงคะพอลงแล้ว feedback แบบฮือฮามากแบบรูป
เออ
คอมเมนต์เป็นหมื่น
คู่ที่รอคอย
อ๋อ ฮะ
อ่านคอมเมนต์ทันไหม
ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่ คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้รับนะครับแล้วก็ได้อ่านได้ติดตามมาก็ มันดีมากๆเลยแหละครับมันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างรูปคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาเลยแล้วแบบกดดันไหมว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยที่ลงรูปคู่กับ ใบเฟิร์น
อืมไม่ได้กดดันนะเราก็ลงแบบ อยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเราไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างงี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไหนไปเที่ยวไหนที่ไหนกันบ้าง สถาน
อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างกันไป
อย่าง
เฟิร์นไปก่อนหรือเปล่าคะ
เฟิร์นไปก่อนครับเขาก็มีญาติอยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยผม
คนไปก่อน
แล้วจริงๆเจอกันทุกวันไปหรือว่าเจอวันหลัง
ไม่ก็เจอบ้างแล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไร
ๆระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะหลายคนก็เข้าไปเมนว่าอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันเราไหมหรือว่าเรามันต้องแบบ จังหวะไหนดี
ไม่เลยนะไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ จริงๆ เวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ลงไม่ได้เล่น social ตลอดก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลา moment เก็บประสบการณ์ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ผมเชื่อว่าทางเฟิร์นเองก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน
เขาเป็นตากล้องให้เราไหมเขาเป็นตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็ เป็นครับเป็นครับ
ถ่ายสวยไหม
สวยไหมล่ะไปดูในไอจี
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น
รูปที่
หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายสวยด้วยก็เริ่มสอนเขา ถ่ายกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจ มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากๆเลยครับ <laughs>
ได้คะแนนเพิ่มไหมคะ
เออไม่เคยถามเขาเลยนะครั้งที่แล้วบอกว่าจะถามให้ถามไหมยัง
<laughs> เอาไปแล้ว
เดี๋ยวไม่เจอใบเฟิร์นเลยไงเดี๋ยวพี่ถามเผื่อวาเลนไทน์เลยว่าเออจะ
อ๋อเหรอ
ขอเป็นแฟนตอนวาเลนไทน์ไหม
โอ้ อีกอีกยังหลายวันนะ
ด้วยความที่ ครับ
อีกหลายวันได้ไหม
ก็อาจจะแบบว่าเรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่าง
จดไปแล้วจดไปแล้ว
อย่างเงี้ย
เงี้ยค่ะอาจจะแบบเราอาจจะรู้
อืม
status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเฮ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม อืม
วาเลนไทน์แหละ
เอาจริงๆนะผมว่า ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย
เออ
ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
อย่างเราเดินหน้าจีบเขาแบบเนี้ยเราเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่า มันรู้สึกเออแบบ
เออเพราะว่าใบเฟิร์นเขาเรียกเราก่อนหน้านี้ว่าไอ้นาย
เพราะว่าเรา
พี่จำได้
ลองถามเขาดูครับลองถามเขา
เออ
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไรอ่ะ
เราเรียกเขาว่าอะไรเออ
ผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดูไง
แสดงว่าเปลี่ยน
แทนกันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มีเรียกแบบคำแทนกัน
อืมก็น่าจะมีนะ
เออ
เวลาคุยกันเสียงมันจะละมุนลงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เรามีเสียงสองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้ว
โอ้ย
รักไหมอะไรนะ
น่ารักไปหมด
เหมือนเวลาไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าช่วงนี้นายแบบดู happy แบบว่าโลกมันสดใสไปหมดเลยช่วงนี้
หนึ่ง
ที่กองก็แซวเรา
ใช่ใช่ก็
ไม่มีอะไรเลยนะ
คนดูพี่ๆที่กองก็สนุกสนานเขาก็รู้จักเฟยแล้วก็เคยทำงานมาก่อนหลายๆคนก็น่าจะเคยกันมาก็ เขา ก็ยินดีนะไปไหนก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบ คอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆวันนี้นายยังเขินอยู่มาเพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็เขินนะ เอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกันนะ
อุ้ยแล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังอีกเรื่องมันจะเล่นได้เหรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าแบบมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่
มีคุณชวนออกงานคู่หรือยังนาย
ก็ คิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าแบบเวลาแล้วก็ตารางของเราอาจจะยังไม่ตรงกันตอนนี้ผมก็ถ่ายละครเรื่องแคนซึ่งเดี๋ยวจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แหละครับมันก็เลยแบบทุกอย่างผมก็จะต้องอัดงานก่อน แต่เดี๋ยวคง ถ้ามีโอกาส ที่เวลาเหมาะสมอะไรก็อาจจะได้ร่วมงานกัน
อีกอย่างหนึ่ง moment ลูกวันเด็กที่ลงแล้วเขาเข้ามาแซว ไอ้
หรอ หยิกนี่คือหยิกอะไรครับ
หยิกแก้มหยิกแก้มหยิกแก้ม
อ๋อ
น่าหยิกน่าหยิกไง
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องนี้กันเลย
เดี๋ยวพี่ไปถามใบเฟิร์นให้ รู้ไหมว่าใบเฟิร์นออกงานวันไหนพี่เตรียมตัว
นครสวรรค์เนี่ยวันที่อะไรที่
อ่ะโอเคนะ
อะไรนะ
กำหนดไหมคะว่าเราจะจีบไปอีกนานขนาดไหน
ไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆไม่อยากหยุดจีบเลย นั่นแหละครับแค่นั้นแหละ
อันนี้อยู่ในโหมดคนคลั่งรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
รอผมดูคลั่งรักครับ
คลั่งอยู่
ไม่รู้รอดูไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะโอเคเนาะ
โอเคค่ะ
อันไหนอวยพรปีใหม่ไอ้ตรุษจีนหน่อย
อ๋อครับก็